สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า Yamaha MT-03 นะ รถใช้งานดีๆหนึ่งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวนะครับ การขับรถไปทำงาน คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ
อ่ะนะครับสำหรับเจ้า Yamaha MT-03 คันนี้นะ นี่รถสวยๆเลยนะครับ เหมาะแก่การใช้งานนะฮะ ชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถจดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง เก้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาเบาๆเลย แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ ลูกค้าเครดิตดีนะ ดาวเริ่มต้น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะ อ่าหรืออาจจะขอฟรีดาวน์เลยก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะ ใครกำลังหารถอยู่นะครับ ใครกำลังสนใจนะ เจ้า Yamaha MT-03 นะครับ ติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ